ขออนุญาตนะจ๊ะ นะครับ โอ้ย สวยเลย
สวัสดีครับ อยู่ช่องเทเลสายแดกแล้วครับผมวันนี้พาไปเที่ยวนี่ครับ ตลาดนัดวัดประดู่สาย1ครับผมอยู่ตรงเส้นพุทธมณฑลสาย1เรามาเส้นกาญจนาวิ่งพาเส้นกาญจนาเลยครับแต่ว่าตลาดนี้เปิดกลางคืนนะเปิดประมาณ2 ทุ่ม นะครับเป็นขายส่งขนมที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยเลยเนี่ย วิ่งเส้นกาญจนาแล้วก็ตัดเข้าตรงเส้นสาย1ครับ มาไม่ถูกก็เปิด GPS ได้เลยไปเลยครับมีอะไรบ้างไปเลยลุยไปเลย นี่ครับขนมเขาเยอะมากนะ มีทั้งขนมไทยขนมอบขนมเค้กขนมมีทุกแบบครับ มีให้เลือกหลากหลายมากเลยเนี่ย อย่างนี้เป็นอะไรเป็นขนมเขาเรียกอะไรข้าวต้มโป๊ ขนมถ้วยสีเขียวหวานหวานใส่น้ำหวานหวานผมเรียกชื่อไม่ถูก นะครับมีหลากหลายมากเลย ข้าวต้มน้ำวุ้นตะโก้ ขนมไข่ นะครับขนมตาล ที่นี่เขาจะขายเป็นกล่องยกลังนะลังหนึ่งมี20ชิ้น ขายในราคาที่180ถึง220แล้วแต่ขนมแล้วแต่ร้านลองต้องลองคุยกันดู ก็คือพื้นฐานก็คือราคาอยู่ที่ชิ้นละ9บาทนะครับผมประมาณ9บาทถึง11บาทไม่เกิน แต่ร้านก็มีราคาไม่เท่ากันลองแวะถามดูก่อน ข้าวต้มน้ำวุ้นก็ดูน่ากินมากเลยเนาะนะฮะ ขนมที่นี่มีเป็นพันอย่างนะ เขาเรียกว่าตัวเองว่าอะไร ชมรมผู้ค้าส่งขนมแห่งประเทศไทยครับผม นี่มีอันนี้ก็มีอะไรมีขนมชั้น เหมาะกับเพื่อนๆที่ต้องการซื้อไปขายต่อนะหรือไปทำบุญไปแจกอะไรเงี้ย จะคุ้มค่ามากไง แต่ใช้น้อยๆก็ซื้อแถวบ้านก็น่าจะโอเคกว่าแถวบ้านน่าจะชิ้นละ12หรือ13บาทนะ แต่มานี่ก็คือประมาณ9บาทถึง11บาท แล้วแต่ประเภท อันนี้เป็นอะไร เนี่ยขนมเยอะจริง ขนมอบต่างๆนะ พายสับปะรด อันนี้อะไร สาลี่ ขนมงาตัดนะเป็นหวานหวาน โดนัทกลม ขนมจันอับก็มี ขนมเปี๊ยะ
เสิร์ฟต่อ ลูกนี้
มีขนมเปี๊ยะมีหลายแบบครับ มีอันเล็กอันใหญ่อันกลางมีเลือก โอริโอโอโจอะไรเนี่ยมีหมด ดูกันเรียกว่าลายตาเลยเพื่อนๆแต่คือในที่เรายกคือยกลังไปเลย20ชิ้น180 บาทถึง220 บาทแล้วแต่อย่าง
ออกครับลูกนี้
ก็คือเฉลี่ยละ9 บาทครับ
น้ำหนักดีนะบอลแรงไปหน่อยนะครับจังหวะย้ำเสริม
มานี่ซื้อหลายหลายอย่างซื้อเยอะถึงคุ้มนะไม่งั้นไม่คุ้มค่ารถค่าเดินทางนะ
นี่ครับ
ถ้าใช้น้อยๆแบบวันหนึ่งใช้แค่50ชิ้น20ชิ้นอะไรเงี้ยซื้อแถวบ้านได้เลยเนี่ยอันนี้มีอะไร
เอาแล้วรับมางัดขึ้นมาแต่ก็เอายังได้อยู่ครับข้ามมาเล่นมือเดียวเล่นจังหวะสองเลยครับทางด้านของสุมา
โอ้ เยอะมากครับ คุกกี้
ก็ดีนะครับ
นี่อะไรสายไหม
ที่จะเล่นจังหวะสองได้เลยนะครับ ส่งไป
สายไหมก็20แก้วต่อกล่องเหมือนกัน
สนามนี้นะครับ คืออันเดอร์ออกมาไม่ดีเลยครับไกลว่า
เอาแพ็คมันแพ็คไปนะ
มาได้เร็วได้เร็ว
อันนี้ขนมไข่
เอาดารินลงมาครับเปลี่ยนกับอัศราพรนะครับ
ขนมไทยก็มีทองหยิบทองหยอดฝอยทองแต่ฝอยทองจะมีนิดนึง ก็อันพอดีพอดีครับเอาไว้ไหว้เจ้าก็ได้เอ้ยไว้ไหว้พระ ไหว้พระ
เสิร์ฟโอ้โห
หรือว่าจะถวายพระหรือว่าจะไว้แจกหรือว่าจะโอ้ได้สารพัดครับขนม
เยอะครับพวกนี้
เนี่ยทำมันเป็นแพ็คสวยงาม กะหรี่ปั๊บก็มี
ร้อนนะครับ นี่บ่ายโมงครึ่งนะครับนี่เริ่มแข่ง
ให้เลือกแบบโอ้โหแบบ เพื่อนๆมาก็เพื่อนแบบลาลานตามากๆเลย ขนมมีเป็นพันพันพันแบบอะ ขนมไทยขนมอบขนมปังขนมเค้ก ก็มีทุกอย่างครับ สนใจมาแวะมาเดินเที่ยวมาได้นะมาเปิดตลาดเปิด2 ทุ่ม ข้าวโพดคั่วก็มี โดนัทจิ๋วก็มี นี่อย่างขนมปังไส้เผือกไส้ สารพัดไส้ครับเค้กส้ม ขนมเค้ก มีให้เลือก ขนมปังสังขยานะฮะ พิซซ่าจิ๋ว
บล็อกได้
เยอะจริงๆครับแยมโลก็มี อันนี้บอกก็เลือกเราไม่ถูกอ่ะเพื่อนๆเรามาถามแต่ละร้านนะว่าแต่ละร้านเขาขายเท่าไหร่นะอันนี้เป็นอะไรเค้กกล้วยหอมหรือเค้กส้มไม่แน่ใจ
บล็อกครับ ขึ้นไม่ถึงเลย
อันนี้เค้กโบราณ สมัยเด็กๆก็กินเค้กพวกนี้นะใส่กล่องเงี้ยเป็นอันเล็กๆกลมๆ แคบหมูก็มีนะ ทองม้วน
ลงมา บอลไทย
อันนี้เรียกลืมชื่อเรียกชื่อไม่ถูก
เซสราเลื่อนครับ
ขนมตาล ลูกชุบก็มี
โอกาสโดดตีครับ
ขนมเค้กแต่งหน้าสวยๆนะ
แล้วก็ลูกของลำโลอีกครั้ง
แยมโล
เซตแรกครับเป็นบอลของเซตที่2
นางเล็ดก็มี หลักหลายสีนะ ของแข็งกรอบ ผมเยอะจริง
แต้มค่อนข้างห่างเยอะ
ซื้อยกลังมาเลยครับเพื่อนๆ เขาจะมีเหมือนเป็นโรงงานแต่โรงงานก็คือมาลงมาจอดรถ ดัมเอามาลงมาว่างตั้งขาย คนมาซื้อไปขายต่อก็คือมาเนี่ยขนมโกก็มี ขาไก่อู้ยนี่อะไร เอแค
ได้ไป8
เอแคน่ากินมาก
เซตนี้
ขนมปังหลากหลายมากเลยนะ เขาแต่งมาสีสันสวยงามมากนะ น่ากินอันเบลโลเลย
มาตี โอ้โหจังหวะ มา
ขนมไข่แยมโลแยมโลก็มีหลายแบบมีหลายสไตล์ขนมปังต่างๆ นี่ไส้หน้าสังขยาเอ้ยไม่ใช่หน้าสังขยาหน้าฝอยทอง เยอะจะงงนะเนี่ย
เสิร์ฟครับ
เหมือนพวกตระกูลคัพเค้กเหมือนพวกคัพเค้กอะไรพวกเนี้ย
ครับ
ขนมปังอบต่างๆ
ตรงนี้ครับ เลือกตีไปทางซ้ายของตัวเองนะครับนับดาว
เลือกกันไม่ถูกเลยเพื่อนๆ
บอลเข้าจังหวะก็จัด
ข้าวแตนนางเล็ดเนี่ยมีหมด
เป็นเซตพอยต์ของไทยครับ
เผือกฉาบก็มี
แล้วก็เป็น ดาว
กล้วยฉาบก็มี
ครับลงมาเสิร์ฟ
มาเป็นแบบกระป๋องก็มีนะเนี่ย อันนี้เป็นขนมไข่
โยนลึกไปหน่อย
อันนี้มีกรอบครับผม นี่มีทุกอย่างจริงๆเนาะ พาย ขนมปังสังขยานี่หน้าตาน่ายั่วมากเลยน่ากินมากเลย
24ครับตอนนี้
ขนมปังหน้ามะพร้าว มีสังขยาปนด้วย
มาคนแรกมาดีครับจ่ายมาด้านหลังตีแล้วรับลูกนี้เอากลับมาได้ไหมครับยังได้อยู่ครับเมียนมา
นะครับไส้ต่างๆนะ
ข้ามมาครับ
สีสวยมาก
จ่ายมาด้านหลัง
ขนมเค้กแบบต่างๆ
บล็อกครับแล้วก็เป็นอเล็กซ์พาครับตีโล่งๆ
ขนมปังไส้กรอกอะไรโอ้ยมีหมดครับผม
เซตที่2ครับ
ขนมเป็นปิ๊บๆนี้ก็มีนะแต่นี้ไม่อันนี้ไม่ใช่9
ไทยครับ
บาท 10 บาทนะต้องถามราคาก่อนนะ
โอ้สมเสร็จครับ ท้ายมีตี สุดมือเลยนะครับจากน้ำชา
ขนมปังเขาน่ากินจริง
ที่ผ่านมาสกอร์เร็วเลยนะครับ 25-8
ขนมปังเนย butter
ชาติไทย ขึ้นนำครับ
นี่
2-0 เซต
จะเป็นช็อกโกแลตได้นี้
เราพักสักครู่มาติดตามเซตสุดท้ายกันครับ
แต่ส่วนตัวชอบจริงขนมปังสังขยานี่ดูน่ากินสุดๆเลย ตลาดตามครับตลาดนี้เขาจะเปิดประมาณ 2 ทุ่มนะครับผมจนขายจนหมดอ่ะแต่ไม่ดึกมากก็หมดแล้วเพราะคนมานี่คุกกี้ก็มีคนมาคือซื้อขายต่อมาถึงก็คือมืออาชีพมาถึงก็หยิบเลือกแล้วเขาขนไปให้เลย อย่าลืมนะครับผ่านไปผ่านมาลองแวะมาเที่ยวมาชมกัน ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้กันนะ ขอบคุณมากครับ